มันก็เรามาเล่นเกม Happy Wheels นะครับแล้ววันนี้ก็ไม่มีอะไรก็มาสอนกับด่านนี้นะครับว่าจะชนะอย่างรวดเร็วได้ไง แต่ตอนแรกนะครับให้เรามาเนี่ย ให้เราเลือกตัวละครตัวนี้นะครับอ่าเนี่ยครับตัวเด้งดึงนะครับ จากนั้นครับให้เรากระโดดครับ กดไปอย่างแน่นแล้วก็กระโดดไปจากนั้นก็กลิ้งครับ นานชนะเฉยเลยโอ้ เร็วไหมล่ะครับแม่ง เร็วชิบหายเลยครับโอ้ผมชอบมากเลย นะครับนี่เอามาอีกทีอ่ะอ่ะ เอาแค่นี้ก็ได้แล้วครับเนี่ยโอ้ เป็นอะไรที่เยี่ยมมากเออแต่ อันนี้อันนี้เราจะลองดูครับว่าเราจะได้ไหม ไม่ได้ครับแต่ว่ามันก็เร็วดีครับ เพราะอันที่ลงบันไดก็จะยากหน่อยครับ เอื้อตายห่า เราจะ ให้มันลอยขึ้นไปครับ มันไม่ลอยดีครับมันจะหล่นลงไปตายห่าครับ มาดูตัวอื่นนะครับว่าตัวไหนที่มัน ขึ้นได้เหมือนตัวนั้น อ่าเอามาดูคุณซานตาคลอสนะครับว่ามันจะขึ้นได้ไหม ปิ้ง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 มันขึ้นได้ครับแต่ว่าไอ ไอไอเสื้อเขียวๆนะมันติดนะครับมันติดไอเสื้อเขียวๆเนี่ยทำให้ เกิดการ เอ่อติดติดขัดจนขึ้นไม่ได้นะครับ แต่ถ้าเกิดคุณอยากเล่นด่านนี้แล้วไปแบบแป๊บเดียวจบๆไปเลยนะครับก็ต้องใช้ไอสัตว์นี้นะครับนี่ครับ ดูขึ้นแม่งนี่ครับตีลังกาเฮ้ย เอาไหม โอ้ยแต่แต่ ยิงได้เฉยเลย มันง่ายอะไรอย่างนี้ครับโอ้ปกติ นี่ถ้าผมมุดผมใช้ไอ้พ่อลูกเนี่ยอ่ะ อยากขี่จักรยานลงเนี่ยนะแป๊บเดียวนะอ่ะผมอุตส่าห์ลงช้าๆก็เคยนี่ ขี่อย่างเงี้ยขี่อย่างเงี้ยสักพักนึงมันก็หัวจะขาดนะครับ หัวทิ่มหัวตำครับอ้วแล้วมันจะเกิดเหตุการณ์อย่างนี้นะครับ ทำให้เบื่อมากครับ มาถึงอะไรก็ถึงตรงนี้ก็ตายห่าทุกทีเลยเลย ลองใช้ การใหม่ก็ ใช้ตัวนี้แหละ แป๊บเดียวชนะเลยโหแม่ง ตั้งแต่ไม่เคยชนะมาโอ้ งั้นก็จบกัน นำเสนอ Happy Wheel เออเกม Happy Wheel แค่นี้อ่ะครับ